ผนวก 1 ปัญหาเรื่องวัดพระธรรมกาย หมายเหตุผู้เขียน คำตอบที่ฝากให้แก่สื่อมวลชน เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2541 จบหมายเหตุ ได้ทราบว่าทางสื่อมวลชนบางท่านไปที่วัด บางท่านโทรไปขอนัดสัมภาษณ์ บางท่านขอถามทางโทรศัพท์ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องวัดพระธรรมกาย พระธรรมปิฎกขออภัยด้วยที่อาพาธ ร่างกายไม่อำนวยให้ออกมาต้อนรับและตอบคำถาม อย่างไรก็ตาม เรื่องทำนองนี้ พระธรรมปิฎกได้พูดอยู่เสมอ และเป็นการพูดทั่วไปในทุกกรณี ไม่ใช่เฉพาะเรื่องวัดพระธรรมกาย เพราะเราจะต้องช่วยกันสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักการของพระพุทธศาสนาให้ชัด เพื่อปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเวลานี้ที่ประเทศชาติอยู่ในยามวิกฤตเศรษฐกิจ พระสงฆ์ควรเอาใจใส่ช่วยแนะนำสั่งสอนให้ประชาชนมีกำลังใจที่จะเผชิญทุกข์เฉพาะหน้า และมีสติปัญญาความสามารถที่จะแก้ปัญหาและสร้างสรรค์ชีวิตและสังคมในระยะยาว กำลังใจนั้นหมายถึงกำลังใจที่จะทำหรือที่จะเพียรพยายามเดินหน้าฝ่าฟันปัญหา ไม่ใช่กำลังใจแบบกล่อมให้อยู่ด้วยความหวัง ว่าจะมีอำนาจวิเศษมาช่วยดลบันดาลอะไรให้